สำหรับท่านใดนะครับที่จะเดินทางมาร้านกฤษณะพระเครื่องนะครับร้านก็เดินทางมาง่ายมากๆนะครับอยู่ห่างจากโรบินสันลพบุรีนะครับเพียงสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็มีสถานที่นะครับรองรับลูกค้านะครับสำหรับคนที่จะนำพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันให้ผมเนี่ยนะครับก็สามารถเดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับบางส่วนที่ติดอยู่หน้าร้านนะครับนำมาไว้เพื่อสำหรับลูกค้าที่จะมาเช่าก็มีแบ่งปันให้เช่นเดียวกันนะครับก็มีหลากหลายราคานี่เป็นบางส่วนเนาะที่นำมาหน้าร้านนะครับแล้วก็จะมีพระหลักๆด้วยนะครับพวกเนื้อทองคำต่างๆนะครับที่มีเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ร้านนะครับก็จะมีโซนพระบูชาด้วยนะครับก็เป็นพระบูชาหลากหลายรุ่นเหมือนกันนะครับที่มีอยู่หน้าร้านครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่จะมาชมก็ยินดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้พระบูชาไปขึ้นบ้านไปอะไรเงี้ยก็ยินดีให้เข้ามารับชมที่ร้านได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำวัตถุมงคลมาแบ่งปันเนี่ยก็ รับเช่าให้นะครับทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับหรือว่ามีเกจิไหนก็ลองส่งมาดูรูปภาพมาทางไลน์เพิ่มเติมได้นะครับ ประเมินราคาก่อนเบื้องต้นได้นะครับก่อนที่จะนำวัตถุมงคลองค์จริงเข้ามาที่ร้านนะครับสำหรับท่านใดมีพระเครื่องจะแบ่งปันผมก็อย่าลืมส่งภาพพร้อมราคามากันเยอะๆนะครับ